สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน ขอต้อนรับทุกคนนะครับสู่การแนะแนวหลักสูตรวิศวกรรมเคมีและชีวภาพ Chemical and Biological Engineering Program ภาควิชาวิศวกรรมเคมี คณะวิศวกรรมศาสตร์ ม.อุบล บรรยายโดยอาจารย์นะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์จักรกฤษณ์ อัมพุชครับ วิศวกรรมเคมีเนี่ยคืออะไร วิศวกรรมเคมีเป็นสาขาหนึ่งของวิศวกรรมศาสตร์ที่นำความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และก็เศรษฐศาสตร์ มาใช้ออกแบบวางแผน แล้วก็ควบคุมกระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม เพื่อทำให้วัตถุดิบมีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบไปเป็นผลิตภัณฑ์ ที่มีมูลค่าสูงขึ้นทางเศรษฐศาสตร์ โดยใช้วัสดุพลังงานอย่างประหยัดปลอดภัย แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรามาดู flowchart กันนะครับ เราจะเห็นว่าวัตถุดิบเนี่ยนะครับจะถูกป้อนเข้าไปในกระบวนการผลิต ซึ่งกระบวนการผลิตอาจจะเป็นกระบวนการทางเคมี กายภาพ หรือว่าชีวภาพก็ได้นะครับ บางกระบวนการต้องใส่พลังงานเข้าไปด้วยครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย มันอาจจะมีสารเจือปนอยู่นะครับ เราก็ต้องทำการแยกแล้วก็ทำบริสุทธิ์ครับ หลังจากนั้นก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมานะครับ ผลิตภัณฑ์ก็จะถูกทำการ packing นะครับ ก็คือบรรจุภัณฑ์แล้วก็นำไปขายได้กำไรนะครับ ส่วนสิ่งปนเปื้อนก็จะกลายเป็นของเสียครับ ซึ่งจะต้องทำการบำบัดต่อไปหรือไม่ก็นำกลับมาใช้ใหม่ นักศึกษาลองดูตัวอย่างของกระบวนการผลิตนะครับ นี่คือกระบวนการกลั่นน้ำมันครับ สิ่งที่นักศึกษาเห็นอยู่นี้ก็คือหอกลั่นลำดับส่วนครับ โดยที่เราเนี่ยจะทำการซื้อน้ำมันดิบมาจากตะวันออกกลางนะครับ หรือว่าเอาน้ำมันดิบที่ค้นพบในประเทศเนี่ยนะครับ มาให้ความร้อนครับ พอให้ความร้อนปุ๊บนะครับ เนื่องจากน้ำมันเนี่ยเป็น สารประกอบเชิงซ้อนที่มีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายอยู่ในนั้นนะครับ เมื่อเราทำการให้ความร้อนปุ๊บมันจะเกิดการเดือดนะครับ สารที่มีจุดเดือดต่ำนะครับเขาก็จะลอยขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็กลายเป็นแก๊สเชื้อเพลิง ส่วนจุดเดือดสูงๆนะครับ ก็จะไม่ลอยไปไหนครับ จะอยู่ที่เดิม ก็อย่างเช่น บิทูเมน หรือว่าน้ำมันเตานะครับ พวกนี้จะใช้นำไปสร้างถนนลาดยางนะครับ แล้วก็จะขอแนะนำผลิตภัณฑ์ที่นักศึกษาจะประสบพบเจอในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นพวกน้ำมันแก๊สโซลีนนะครับ หรือบ้านเราเรียกว่าน้ำมันเบนซินเนี่ย ก็จะใช้ในการเติมรถยนต์นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือน้ำมันดีเซลครับ ซึ่งก็จะใช้ในการเติมรถกระบะหรือรถบรรทุกนั่นเอง นี่คือตัวอย่างของกระบวนการผลิตครับ ตรงนี้คือการผลิตน้ำตาลจาก ต้นจากอ้อยนะครับ จากอ้อยของเรานะครับ ขั้นตอนแรกก็คือก็จะมีการนะครับ เก็บเกี่ยวอ้อยนะ แล้วก็ขนส่งมาที่โรงงานอุตสาหกรรม ก็จะเข้าไปในหน่วยที่เรียกว่า shredder นะครับทำการหั่นนะครับ milling ก็คือทำการบดให้ละเอียดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ อยากจะให้นักศึกษาลองดูที่เส้นสีน้ำตาลครับ พอเราลดขนาดของอ้อยแล้วนะครับ เราก็จะส่งไปที่ ถังเก็บนะครับ ถังเก็บเนี่ยก็จะมีการให้ความร้อนที่เรียกว่าฮีเตอร์นะครับ หลังจากนั้นแล้วพอได้รับความร้อนนะครับ ก็นำไป แยกตะกอนหนักออกนะครับ ใช้เรียกว่า clarifier นะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ evaporator ก็คือการระเหยน้ำออกไปครับ เสร็จแล้วก็ส่งไปทำให้แห้งนะครับ โดยการใช้ dryer แล้วก็กลายเป็น raw sugar ก็คือน้ำตาลนะครับ วิศวกรเคมีก็จะต้องทำหน้าที่ในการควบคุมนะครับ กระบวนการผลิตทั้งหมดนี้นะครับ เพื่อให้ได้น้ำตาลตามที่ผู้บริหารตั้งเป้าเอาไว้นะครับ หรือว่าตามออเดอร์ลูกค้า อย่างเช่นว่าวันนี้อยากจะผลิต อยากต้องการน้ำตาลทั้งหมด 1,000 กิโลอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องผลิตให้ได้ แล้วน้ำตาลจะต้องมีคุณภาพตามที่ลูกค้ากำหนดด้วยนะครับ ซึ่งกระบวนการเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยหน่วยปฏิบัติการย่อยๆ ประกอบกันนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ สายพานตรงนี้ก็คือว่า Unit Operation ตัวที่ 1 Unit Operation ตัวที่2นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่นักศึกษาไม่ต้องกลัวนะครับว่าในโรงงานเนี่ยจะมีแต่เราคนเดียวไม่ใช่นะครับ เราต้องทำงานร่วมกับวิศวกรสาขาอื่นๆด้วยนะครับไม่ ตัวอย่างเช่นนะครับ เราเอากากน้ำตาลเนี่ยนะครับ มาต้มเพื่อผลิตพลังงานความร้อนเพื่อไปปั่นมอเตอร์เป็นไฟฟ้านะครับ เราก็ต้องอาศัยวิศวกรไฟฟ้ามาช่วยนะครับ การกำจัดของเสียนะครับ ก็ต้องอาศัยวิศวกรสิ่งแวดล้อมนะครับ การขนส่งก็ต้องอาศัยวิศวกรอุตสาหการนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำงานร่วมกับวิศวกรหลากหลายสาขาครับ วิศวกรเคมีแตกต่างจากนักเคมีอย่างไร ถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เคมีเนี่ยเขาก็จะศึกษาอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับเคมีนะครับ เจาะทุกรายละเอียดทุกพื้นฐานไปถึงระดับโมเลกุลอะตอมนะครับ ส่วนวิศวกรเคมีคือผู้ที่นำเอาความรู้วิทยาศาสตร์เคมีเหล่านั้นน่ะมาออกแบบกระบวนการผลิต โดยอาศัยการทำงานร่วมกันของหน่วยปฏิบัติการต่างๆ ตัวอย่างเช่น หอกลั่น อุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อน ถังปฏิกรณ์เคมี เพื่อขยายขนาดการผลิตไปสู่ระดับอุตสาหกรรม ขอยกตัวอย่างนะครับ เป็นการผลิตสบู่แล้วกันนะครับ ถ้านักวิทยาศาสตร์เคมีเนี่ยก็จะต้องทำการ หาวิธีการทำยังไงนะครับ ที่จะเปลี่ยนไขมันสัตว์ไขมันพืชเนี่ยให้มาเป็นสบู่นะครับ ให้มี คุณสมบัติมีคุณภาพตรงตามที่ลูกค้าต้องการครับ แต่ว่าจะทำเฉพาะในระดับห้องปฏิบัติการเท่านั้น แต่วิศวกรเคมีเนี่ยจะเป็นคนที่จะนำเอาความรู้เหล่านี้นะครับ ไปออกแบบวางแผนแล้วก็ตั้งโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับ เพื่อให้สามารถผลิต สบู่เนี่ยได้ทีละมากๆ อาจจะเป็นวันละ 20,000 ก้อน 30,000 ก้อนอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์ก็คือจะเล็กๆนะครับไซส์เล็กๆ แต่ถ้าจะเป็นวิศวกรเคมีคือไซส์ใหญ่ๆ จบแล้วทำงานอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกก็คืองานวางแผนและควบคุมกระบวนการผลิตนะครับ เช่น วิศวกรฝ่ายผลิตครับ ตัวอย่างนะก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าออเดอร์มาว่าต้องการผลิตภัณฑ์เนี่ย สบู่ 20,000 ก้อนนะครับ ในวันนี้นะครับ เราก็ต้องผลิตให้ได้ และ 20,000 ก้อนนี้ต้องมีคุณภาพตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ถ้าคุณทำไม่ได้ เราก็ต้องเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยกลับไป reprocess เพื่อให้ได้คุณภาพตามที่ต้องการครับ อันดับที่ 2 คืองานออกแบบและพัฒนากระบวนการผลิต เช่น วิศวกรโครงการ อย่างเช่นว่าถ้าต้องการจะขยายขนาดโรงงาน ขยายกระบวนการผลิตติดตั้ง unit operation ตัวใหม่ๆ เราก็ต้องสามารถคำนวณประเมินราคาแล้วก็ติดตั้งด้วยนะครับ งานวางแผนพัฒนาธุรกิจแล้วก็วิเคราะห์การลงทุน การที่จะตั้งโรงงานเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง วิเคราะห์การลงทุนว่านะครับต้องใช้ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วก็จะคืนทุนที่ระยะเวลากี่ปี งานควบคุมความปลอดภัยในการทำงานในโรงงาน เช่น วิศวกรความปลอดภัยนะครับ เราจะทำยังไงให้เกิดการทำงานที่ ทุกคนปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายใด ๆนะครับ งานวิจัยและพัฒนานะครับ ก็เช่นนักวิจัยในหน่วยงานรัฐนะครับ เช่น สวทช นะครับ หรือว่าหน่วยวิจัยและพัฒนาในสถานประกอบการเอกชนนะครับ งานฝ่ายขายตลาดและก็บริการเทคนิคนะครับ บางทีก็ต้องจะเป็นวิศวกรแบบ service นะครับ เข้าไปตรวจวัดนะครับ ค่าต่างๆ ในโรงงานอุตสาหกรรม งานด้านการศึกษา เช่น อาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะครับ ผู้ประกอบธุรกิจนะครับ ผู้ประกอบการนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับสารเคมี หรือกระบวนการทางเคมีนะครับ หรือจะเป็นระดับ SME ก็ได้นะครับ อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรเคมีมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วนะ อุตสาหกรรมน้ำตาลนะครับ ก็จะมีอุตสาหกรรมหลักๆ เช่น อุตสาหกรรมเคมีแล้วก็ปิโตรเคมี อุตสาหกรรมปิโตรเลียม อุตสาหกรรมปิโตรเลียมจะเกี่ยวข้องกับการขุดเจาะนะครับ แก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมัน อุตสาหกรรมเคมีและปิโตรเคมีก็คือการเอาแก๊สธรรมชาติแล้วก็น้ำมันเนี่ยมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่นโพลิเมอร์เป็นต้น อุตสาหกรรมพลังงานแล้วก็พลังงานทดแทน อุตสาหกรรมอาหารและยา อุตสาหกรรม กระดาษ อุตสาหกรรมสีนะครับ สบู่ผงซักฟอกนะครับ ซีเมนต์ เซรามิก แก้ว เป็นต้น วิศวกรรมเคมีใช้ความรู้พื้นฐานด้านไหนบ้างนะครับ ด้านใดบ้างโอ้ หลายๆ คนคงคิดว่าอ้าวก็ต้องใช้เคมีสิ ชื่อวิศวกรเคมี จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ ความรู้พื้นฐานที่จำเป็นที่สุดคือคณิตศาสตร์ครับ ต้องใช้มากถึง 40%เนื่องจากว่าต้องมีการคำนวณแล้วก็ออกแบบต่างๆ ฟิสิกส์รองลงมาครับที่ 15%เพราะว่าบางโรงงานเราต้องใช้กระบวนการทางกายภาพนะครับ ค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็มีวิชาเคมีนะครับ 15%วิศวกรรมเคมียังไงก็ต้องใช้ความรู้พื้นฐานทางด้านเคมีทั่วๆไปครับ เช่นสารอินทรีย์โครงสร้างของสารเคมีปฏิกิริยาเคมีเป็นต้น ชีววิทยานะครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมีการพัฒนาอุตสาหกรรมเคมีชีวภาพเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นครับ ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเรียนชีววิทยาด้วยนะครับ เช่นการหมักชีวเคมีกระบวนการทางชีวภาพ และสุดท้ายครับก็คือภาษาอังกฤษเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะว่าในหลักสูตรเนี่ยตำราส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วบางวิชาเนี่ยเราก็จะมีสไลด์หรือว่าเอกสารประกอบการสอนเป็นภาษาอังกฤษด้วย คณาจารย์ของหลักสูตรที่สภาวิศวกรให้การรับรองนะครับ มีทั้งสิ้น 6 ท่านนะครับ ได้แก่คนแรกครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Idtisak Paopo ท่านเป็นประธานหลักสูตรครับ จบการศึกษาจาก Imperial College London ประเทศอังกฤษนะครับ คนที่ 2 ก็คืออาจารย์เองนะครับ อาจารย์จักริดอัมพุชนะครับ จบการศึกษาที่สุรนารีนะครับ แล้วก็คนที่ 3 อาจารย์ณัฐยาภูลสุวรรณครับ จบที่สุรนารีเช่นเดียวกัน คนที่ 4 ครับ อาจารย์พุทธพรครับ จบการศึกษาที่ University of New South Wales ประเทศออสเตรเลียครับ คนที่ 5 คืออาจารย์ชานรงค์ผู้ชงขวารินครับ จบการศึกษาที่ Imperial College London เหมือนกันครับ แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉัตรชัยกัญญาวุฒิครับ จบการศึกษาที่ University of London ประเทศอังกฤษครับ โครงการพัฒนานักศึกษาของหลักสูตรนะครับ ก็คือการฝึกงานแล้วก็สหกิจนะครับ หลักสูตรนี้นะครับ มีเริ่มต้นนะครับ ให้นักศึกษาเนี่ย ทำสหกิจตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 ขึ้นนะครับ ตั้งแต่นั้นมาแล้วก็มีการดำเนินสหกิจมาเรื่อยๆนะครับ พัฒนาไปจนกระทั่งถึงการ ส่งนักศึกษาไปสหกิจที่ต่างประเทศด้วยนะครับ ไปมีประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับ มีโครงการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศ ก็จะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น การมีการส่งเสริมนักศึกษาเนี่ยเข้าไปประกวดโครงงานวิศวกรรมเคมีแล้วก็เคมีประยุกต์นะครับ จะ เป็นการประกวดระดับประเทศนะครับ ก็จะได้เจอเพื่อนๆจากสถาบันอื่นด้วยนะครับ มีการประกวดโครงงานสหกิจศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับ ก็จะมีการนำเอางานจากโครงโปรเจกต์จากสหกิจเนี่ยมาประกวดกันนะครับ ในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างครับ มีการแข่งขันกีฬาวิศวกรรมเคมีสัมพันธ์นะครับ เพื่อให้นักศึกษาได้รู้จักเพื่อนๆจากสถาบันอื่น มีโครงการอบรมเตรียมความพร้อมก่อนเข้าศึกษาในหลักสูตรนะครับ บางคนอาจจะมีความรู้บางส่วนไม่เพียงพอ เราก็จะทำการปูพื้นให้ก่อนมาเรียน ในช่วงก่อนเปิดเทอม ต้นปีที่ 2 นะครับ ทีนี้นะครับเป็นคำถาม ที่นักศึกษาหลายคนเนี่ยถามมานะครับ อาจารย์ก็เลยคัดมาคำถามที่น่าจะเหมาะกับนักศึกษาในตอนนี้ เพราะว่า ถ้าให้นักศึกษาถามเนี่ยอาจจะไม่มีใครแบบกล้าถามในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะถามและตอบไปเลยแล้วกันนะครับคำถามที่ 1 คือคนแบบไหนเหมาะจะเรียนวิศวกรรมเคมี ตอบครับ คือคนที่ชอบการคำนวณครับ ชอบแคลคูลัส มีความรู้ค่อนข้างดีในวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา ภาษาอังกฤษ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ชอบแก้ไขปัญหาครับ อันนี้คือคนที่เหมาะนะครับ วิศวกรรมเคมีเรียนยากจริงหรือ ตอบครับ ตรงไปตรงมาครับ เรียนยากแน่นอนครับ แต่ก็ไม่มีอาจารย์คิดว่าไม่มีสาขาไหนเลยที่เรียนง่ายนะครับ วิศวะน่าจะยากทั้งหมดนั่นแหละนะครับ แต่ไม่เกินความสามารถของเราครับเนื่องจากว่าวิศวกรรมเคมีเนี่ย ต้องมีความรู้หลายด้าน ต้องทำให้ต้องมีเนื้อหาเนี่ยที่ต้องเรียนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องเรียนด้วยความละเอียดด้วยนะครับ จึงยากที่จะเข้าใจ รวมทั้งต้องนำไปประยุกต์ใช้ด้วย เพราะว่างานวิศวกรรมเคมีเนี่ยคือต้องดู process ทั้งหมดของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ต้องทำให้ลูกน้องที่เราดูแลอยู่เนี่ยทำงานอย่างปลอดภัยไม่ประสบพบเจออันตรายใดๆนะครับ วิศวกรรมเคมีจบยากจริงหรือนะครับ ก็ขอตอบตรงไปตรงมาว่าจบยากครับ แต่จบได้นะครับ ถ้ามีความพยายามขยันมุมานะอดทนแล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียนแบบจริงจังอ่ะแต่เรียนแบบพอดีนะคือแบบไม่เครียดเรียนแบบมีความสุขนะครับ จะคิดว่า ทุกสาขาก็น่าจะจบยากเหมือนกันนะครับ วิศวกรรมเคมีเรียนยากจบแล้วมีงานทำไหมเงินเดือนเท่าไหร่นะครับวิศวกรรมเคมีเนี่ยพอ เนื่องจากว่าจบยากนะแต่พอจบแล้วเนี่ยคุณมีงานทำค่อนข้างเยอะนะครับข้อมูลจากอาจารย์ทิศักดิ์นะท่านประธานหลักสูตรบอกว่า ปีก่อนๆเนี่ยได้งานทำถึง 90% นะครับของหลักสูตรนี้นะครับ จบแล้วมีงานทำนะครับศิษย์เก่าสาขาวิศวกรรมเคมีม.อุบลเนี่ยสามารถทำงานในบริษัทอุตสาหกรรมเคมีชั้นนำนะครับเช่นบริษัทปตท.นะครับมีมาแล้วนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่อยากจะประกอบอาชีพเนี่ยในพื้นที่ท้องถิ่นใกล้บ้านนะครับก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่โรงงานแป้งมันสำปะหลังโรงงานน้ำตาลโรงงานไบโอเอทานอลโรงงานกระดาษเป็นต้นนะครับเงินเดือนก็จะประมาณในช่วงนี้ครับ 20,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับถ้านักศึกษาประสบการณ์น้อยจะไปเอาเงินเดือนเยอะเนี่ยก็คงเป็นเรื่องยากนะครับก็ต้องดูที่ประสบการณ์เป็นหลักครับ เรียนอย่างไรให้จบวิศวกรรมเคมีที่ม.อุบลนะครับอันดับแรกเลยครับคุณต้องตั้งเป้าหมายก่อนว่าคุณจะต้องจบวิศวกรรมเคมีให้ได้ก่อนถ้าคุณมีเป้าหมายแล้วนะครับคุณก็ค่อยไปหาแนวทางแล้วก็วางแผนนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยสำเร็จการศึกษาไปศึกษาข้อมูลในหลักสูตรว่าต้องเรียนวิชาอะไรบ้างนะครับแล้วต้องผ่านด้วยเกรดอะไรนะครับถึงจะจบได้นะครับ ต้องหลังจากนั้นนะครับพอคุณวางแผนอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ คุณก็ต้องทำการตั้งใจเรียนครับต้องหมั่นเพียรนะครับ พร้อมที่จะเรียนรับรู้สิ่งความรู้ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับ พอวางแผนเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณต้องลงมือทำนะครับ ต้องทำยังไงหนึ่งก็คือคุณต้องตั้งใจเรียนในห้องครับถ้าคุณตั้งใจเรียนในห้องเนี่ย คุณจะประหยัดเวลาในการไปอ่านหนังสือเนี่ยเยอะเลยถ้าคุณเข้าใจแล้วเนี่ยคุณก็จะใช้เวลาศึกษาด้วยตัวเองน้อยลงนะครับ บางคนเนี่ยไม่ได้บอกว่าเก่งมากนะครับฟังครั้งเดียวอาจจะไม่ค่อยเข้าใจไม่เป็นไรครับคุณกลับไปทบทวนความรู้ครับแล้วก็ต้องทำการบ้านด้วยตัวเองเป็นหลัก หมายความว่าไม่ใช่ให้ไปนั่งทำอยู่คนเดียวนะครับคุณอาจจะไปถามเพื่อนให้เพื่อนช่วยนะครับแต่ว่าตอนทำเนี่ยก็คือให้ทำด้วยความเข้าใจของตัวเองนะครับเขียนด้วยลายมือของเราเองนะครับ ต้องมีการพบปะพูดคุยกับเพื่อนด้วยนะครับช่วยกันเรียนแต่ว่าไม่ลอกการบ้านกันนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ได้นะครับหาความรู้จาก ที่อื่นนอกเหนือจากชั้นเรียนด้วยนะครับถ้าเป็นไปได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยต้องทำกิจกรรมไปด้วยนะครับฉะนั้นการแบ่งเวลาให้เป็นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ สุดท้ายนะครับก็จะขอฝากกลอนนะครับวิศวกรรมเคมีเอาไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ChemEng จบไม่ยากแต่ขอฝากให้ตั้งใจมันอ่านฝึกฝนไป concept ได้ประยุกต์เป็น กิจกรรมทำก็ได้ข้อดีไซน์มีให้เห็น แต่ต้องแบ่งเวลาเป็นเรียนก่อนเล่นจึงจะดี ChemEng จบได้จริงทั้งชายหญิงล้วนมากมีทำงานได้ทุกที่เปี่ยมศักดิ์ศรีคนชื่นชมนะครับ ก็ถ้านักศึกษามีคำถามหรือว่าอะไรต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่ออาจารย์ได้นะครับโดยการใช้อีเมลเหล่านี้นะครับ โอเคครับในส่วนของการนำเสนอก็น่าจะจบเท่านี้นะครับต่อไปก็ขอให้นักศึกษาที่มีคำถามนะครับสามารถถามมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ